สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่ผมเซฟนะครับ วันนี้จะมารีวิวของแต่ง MSX นะครับ จะมาดูจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าเป็น ไฟเลี้ยวแต่งที่ คุ้มค่า ที่สุดในคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ผมว่าพอๆกับของแท้ได้เลยนะ ความสว่างเนี่ย เดี๋ยวดูข้างหลังเลยนะฮะ นี่นะครับ โอ้โห ชิ้นต่อไปนะผมเป็นโชคหน้านะครับ คู่ละนะครับผม 2,000 บาทนะครับผมได้สองข้างเลย ซ้ายทั้งขวา นะครับถ้าผมทำของแท้เนี่ยน่าจะ เป็นหมื่น ส่วนบังโคลนหน้าผมก็เปลี่ยนเป็นบังโคลนหน้าแบบมันเป็นคาร์บอนปลอมมาแหละ300กว่าบาท ได้คาร์บอนอีกคาร์บอนปลอมอีกได้ลายได้ลายอีก แจ่มกว่าเยอะเลยนะฮะ ยางที่ใช้นะผมเป็นของ IRC ZS นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโลนแล้ว ก็ตอนนี้เริ่มแตกลายงานแล้วนะผม เดี๋ยวจะเปลี่ยนกัน เท่าที่ลองก็ใช้งานได้ดีนะ ดีกว่า ยางทั่วไป โอเค อันนี้ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวก็ให้เห็นดูว่าใช้ไปนานๆมันก็สีลอกเหมือนกันนะอันละ99อันนี้ก็ ดีอันหนึ่งนะครับผมเป็น ที่จับมือถือนะครับผม ที่ทำให้โฟนเครื่องนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ไม่พังนะครับตอนนี้ก็ใช้มาประมาณ2 ปีกว่าได้แล้วนะ อันละพันคุ้มค่ามาก อันนี้ก็เป็นกระจกปลายแฮนด์นะ กระจกปลายแฮนด์อันเนี้ยค่อนข้างดีเลยผมชอบมากนะแต่ว่าที่มันเหลือข้างเดียวเนี่ยเพราะว่าผมล้มนะครับ มันก็เลยแตกอันนี้จะเป็นข้อเสียของพวกกระจกปลายแฮนด์นะ ถ้าล้มทีกระจกก็แตกเลย อันนี้ประมาณ100 กว่าบาท อันนี้ประมาณ100 กว่าบาท คุ้มค่าอยู่ได้เป็นคู่ โอเค ก็ส่วนตะแกรงหลังนะผมเปลี่ยนเป็น ตะแกรงธรรมดาแล้วนะ เปลี่ยนเป็นตะแกรงธรรมดาแล้วก็แบบใช้สายดึงเอา ของแต่งก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมาไล่ราคาอีกทีนึงนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยคู่ละ75 บาท โชคหน้า 2,000 นะครับผม อันนี้ประมาณ300นะครับ บังโคลนหน้า ส่วน ตุ๊กตาแฮนด์ประมาณ99 บาทนะครับ อันนี้ประมาณ1,000นะครับ กระจกปลายแฮนด์ประมาณ100 กว่าบาทนะครับผมไม่ถึง200ครับผม ส่วนตะแกรงหลังเนี่ยประมาณ100 กว่าบาทเหมือนกันนะ เพื่อมาติดกล่องกระเป๋าแก๊ป นะครับผม นี่ครับไฟเลี้ยว จริงค่อนข้างใหญ่เลยนะ สว่างมาก โอเค ก็คลิปนี้นะผมไม่มีอะไรแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ส่วนลิงก์การสั่งซื้อเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ